คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด Friend's เพื่อนรัก รักเพื่อน ตอนที่ 6 ลีดเดอร์ ทิชชู่กองโตที่วางอยู่ข้างๆเตียงหลังจากกิจกรรมบริหารมือของทั้งคู่ร่างเปลือยเปล่าสองร่างที่นอนมองไปยังบนเพดาน สายตาทั้งสองคู่มองไปยังดวงดาวที่ติดอยู่บนเพดานห้องถึงจะนอนเคียงข้างกัน แต่มือของทั้งคู่ก็ยังคงประสานกันอยู่ เมาส์คือเรา เสียงอ้ำอึ้งของปืนที่เอ่ยขึ้นด้วยความเขินอายที่เมื่อสักครู่ เขาและคนข้างๆต่างช่วยเหลือกันและกันด้วยความที่รู้สึกว่าเขาต้องการกันและกัน ไม่ต้องพูดหรอก มันก็แค่ภายนอก ปืนไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้นี่ เราสองคนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ปืนก็ยังคือหัวหน้าห้องของเรา นอนเถอะ พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว เมาส์ได้เอ่ยขึ้นด้วยความรู้สึกน้อยใจปืน แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาน้อยใจเรื่องอะไร ฝันดีนะ ปืนสวมกอดเมาส์จากด้านหลังพร้อมหลับตาลง แต่ก่อนจะหลับ เขาเองก็กดจมูกที่หลังศีรษะกลมของเมาส์เบาๆ กอดแบบเนี้ยมันแฟนกันเลยนะ เมาส์ได้เอ่ยขึ้นเบาๆ ทันที่หลับตาแล้ว ฝันดีนะ ปืนได้เอ่ยขึ้น เขาเองก็อยากจะบอกคนตัวเล็กในอ้อมกอดเหมือนกันว่า เขาก็รู้สึกแบบนั้น นับจากคืนนั้น ทั้งปืนและเมาส์ก็ใช้ชีวิตตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือ ปืนและเมาส์ดูสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งสองไปไหนมาไหนด้วยกันประจำ อย่างเช่นวันนี้ ปืนก็ชวนเมาส์ไปดูพี่ชายตัวเองออดิชั่นร้องเพลง เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าปืนมีพี่ชายด้วย เสียงเล็กได้เอ่ยขึ้น ก็ปืนเองก็ไม่เคยเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ฟังมากนัก นอกจากเรื่องกับข้าวที่แม่ทำมาให้กินบ่อยๆ คุณพ่อที่ไม่ค่อยอยู่ในประเทศไทย อ๋อ พี่ธนูอ่ะไม่ค่อยอยู่ให้มีเรื่องราวอะไรให้เล่าหรอก วันๆพี่แกก็คุกอยู่กับห้องซ้อมดนตรี ไปเรียนหนังสือแล้วก็ห้องเพื่อนแก แต่วันนี้หมอก็จะได้เจอแก เพราะเราจะพาไปเอง ปืนจับมือเล็กให้เดินตามกันไปตามเสียงกรี๊ดของสาวๆ ที่ตอนนี้กำลังส่งเสียงเชียร์หนุ่มๆบนเวทีอยู่ แล้วพี่ธนูคนไหนเหรอ เสียงเล็กที่เงยหน้ามองไปยังเวที แต่ด้วยที่ตัวเล็กเขาถูกเบียดและดันมาแนบปืนจนรู้สึกอึดอัด ปืนเองก็เห็นคนตัวเล็กกำลังถูกเบียด จึงคว้าตัวของเมาส์มาอยู่ด้านหน้าก่อนจะดึงเป้ของเมาส์มาสะพายไว้เอง มาอยู่หน้าหน้านี่มาเจ้าหนูขาว ปืนได้เอ่ยขึ้นก่อนจะเอาสองแขนวางที่ไหล่ของเมาส์ไว้ หากใครจะรู้ว่าหัวใจเจ้ากลำมันเต้นแรงเหลือเกิน เพียงเพราะกลิ่นแชมพูหอมๆของคนตัวเล็กตรงหน้า เราขอกอดไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวเมาส์ก็โดนเบียดอีก คนเยอะจริงๆ ปืนก้มกระซิบที่หูเล็กของเมาส์เบาๆ ใบหนูที่แดงเห่อพอๆกับใบหน้าของคนถาม ก็กอดไปสิ ใครว่าล่ะเพราะแต่ปืนไม่อายใครเหรอ ที่ยืนกอดผู้ชายด้วยกันน่ะสาวๆเพียบเลยนะ เมาส์ได้เอ่ยขึ้น ก็จะยกยิ้มมุมปากเล็กน้อย ไม่อาย ทำไมเหรอ เมาส์อายเหรอ เปล่า เรากลัวว่าแฟนของปืนจะเห็นน่ะ ห้างเนี่ยมันใกล้โรงเรียนของแฟนปืนนี่ ช่างหัวไปสิบอะไร เอาหลังพิงมา เราจะได้กอดถนัด ปืนได้เอ่ยขึ้นอย่างไม่สนใจอะไร ก็ไม่รู้สินะ เวลานี้เขาไม่ได้สนอะไรนอกจากคนตรงหน้าตอนนี้ รอยยิ้มที่อยู่บนใบหน้า มันคือรอยยิ้มของความรู้สึกบางอย่างของทั้งสอง พี่ธนู ทางนี้ครับ ปืนโบกมือเรียกพี่ชาย ที่เดินลงมาจากเวที หลังจากที่ผลออกมาว่าวงดนตรีของพี่ชายเขาผ่านการออดิชั่น อ้าว ไหนบอกว่าจะไปเจอกันที่บ้านไง แล้วนี่ใคร อย่าบอกนะว่าคือคน เสียงเอ่ยที่ขาดหายไปทันที เมื่อมือของปืนตอนนี้ไปปิดปากพี่ชายตัวเองอย่างรวดเร็ว จนเมาเองก็นึกสงสัยขึ้น คนที่อะไรล่ะครับพี่ธนู เสียงเล็กเอ่ยขึ้นอย่างสงสัย ก่อนที่ปืนจะหันไปทำหน้าดุพี่ชายตัวเอง เปล่าครับ ว่าแต่จะกลับด้วยกันเลยไหม เสียงหล่อของธนูเอ่ยถาม กลับด้วยแหละครับ วันนี้เมาไปนอนบ้านเรานะ ปืนหันไปบอกคนตัวเล็ก ก่อนที่ธนูจะยิ้มออกมาอย่างรู้ว่า น้องชายตัวเองคิดยังไง งั้นรอพี่เทียนแป๊บนะ ธนูเอ่ยบอก แต่ยังไม่ทันเอ่ยจบ เทียนเพื่อนในวงและเพื่อนสนิทของธนูก็เดินเข้ามา ว้าว พี่มือกลองนี่นา เท่มากเลยครับ เสียงเมาส์ที่เพ้อเอ่ยขึ้นออกมาอย่างน่ารัก ร่างสูงของเทียนยกยิ้มออกมา ขอบคุณครับ ตัวเล็กนี่น่ารักนะ ตอนแรกนี่พี่คิดว่าเป็นผู้หญิงซะอีก เห็นปืน ยังไม่ทันได้เอ่ยจบ ศอกแหลมของธนูก็กระแทกเข้าที่ท้องของเทียนเบาๆอะไรกันอีกครับเนี่ย เหมือนมีอะไรบางอย่างเลย เมาก็อยากรู้บ้างนะครับ เมาได้เอ่ยขึ้นอย่างงวยงง ก่อนที่ปืนจะเอ่ยขึ้นพร้อมกับดึงแขนเมาไป กลับกันเถอะครับ คุณแม่รอแย่แล้ว ปืนเอ่ยตัดบท พร้อมเดินออกไปทั้งหมดใช้เวลาไม่นานนักที่จะมาถึงบ้านหลังใหญ่ของปืนที่ตอนนี้อาหารเตรียมไว้พร้อมแล้ว สวัสดีจ้าเด็กๆเข้ามาเร็วๆเสียงหวานให้เอ่ยขึ้นเมื่อรู้ว่าวันนี้จะมีปาร์ตี้เล็กๆทุกคนยกมือสวัสดีคุณแม่ของปืนเรียบร้อยก่อนจะนั่งประจำที่ นี่เหรอน้องเมาส์เนี่ยทำไมน่ารักแบบนี้คะเหมือนที่เจ้าปืนว่าเลยเนอะเสียงเอ่ยชมของคุณแม่ทำเอาสามหนุ่มปืนธนูและเทียนที่นั่งอยู่นิ่งทันทีก่อนจะทำหน้ามองกันไปกันมาเว้นแต่ไอ้เมาส์ที่ตอนนี้รีบหันไปถามคนหัวโต๊ะทันทีคุณแม่ว่าอะไรนะครับเหมือนที่ปืนว่าเหรอครับปืนเขาได้ทาอะไรเมาส์เหรอครับเมาส์ได้เอ่ยขึ้นปืนที่หันซ้ายหันขวามองพี่ชายตัวเองเพื่อจะขอความช่วยเหลือก่อนที่ความลับจะเปิดเผยออกมาหมดเปลือกแต่ใครจะเอ่ยทันคุณนายของบ้านได้ล่ะแม่ว่าน้องเมาส์น่ารักเหมือนที่เจ้าปืนบอกเลยสมกับที่เจ้าปืนเพ้อหา ธนูใช้มือสะกิดแม่ตัวเองเบาๆ เฮ้ยอย่ากวนแม่สิ ต่อเลยจ้า นี่ตอนแรกแม่ก็คิดว่าหนูขาวของเจ้าปืนจะเป็นผู้หญิงซะอีกแต่ถึงเป็นผู้ชายแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแม่อัดหัวทันสมัยลูกจะรักใครชอบใครแม่ก็รักด้วยหมดแหละเมาส์ได้ยินก็หันมองไปทางปืนทันทีแม่ครับแม่ เสียงได้เอ่ยขึ้นให้รู้ตัวแต่ก็ไม่เป็นผล ปืนที่ทำหน้ายิ้มแห้ง มองไปยังเมาส์ที่ตอนนี้ดูจะมีคำถามมากมายนักกับปืน ว่าไงคะลูกอ๋อแม่ลืมถามไปเลยแล้วข้าวผัดแฮมที่แม่ฝากปืนไปทุกวันอร่อยไหมลูกปืนบอกว่าเมาส์ชอบกินแฮมและปืนก็ชอบข้าวผัดแฮมมากเหมือนกันแม่เลยผัดให้ซะเยอะเลยน้องเมาส์ชอบไหมลูกเพร่งอะไรกันปืนเสียงดังไม่มีมารยาทเสียงคุณแม่ได้เอ่ยขึ้น ปืนที่ตอนนี้เริ่มหน้าซีดแล้ว ความลับหลายความลับกำลังถูกเปิดเผยจริงๆขอโทษครับปืนได้เอ่ยขึ้นเมาส์ที่กำลังดูตั้งใจฟังคนหัวโต๊ะเล่าออกมาในหัวใจมันเต้นโครมครามออกมาอย่างรู้สึกดีเขารู้สึกดีใจที่คนข้างๆเขาที่จริงแล้วรู้สึกยังไงกับเขา นี่ที่ห้องเจ้าปืนน่ะมันมีรูปน้องเมาส์ตอนเผลอเต็มไปหมดเลยนะแถมเจ้าปืนขอคุณป๋าทำห้องให้ใหม่ด้วยนะบอกว่าจะทำให้เป็นแกลเลอรี่ของน้องเมาส์โดยเฉพาะปืนอาจถ่ายรูปเก่งเสียงสนทนาของผู้เป็นแม่ ทำเอาปืนกลืนเข้าอย่างลำบากเพราะนับจากนี้คนตัวเล็กข้างๆต้องมีคำถามมากมายแน่ๆวันก่อนน่ะรีบกลับมาทานข้าวกับคุณป่าที่บ้านก็รู้ว่าคุณป่าอาจนานๆกลับบ้านทีพอ3 ทุ่มก็รีบออกไปเลยบอกจะไปทำรายงานช่วยน้องเมาส์นี่ลูกแม่หลงหนูเป็นเอามากเลยนะเนี่ยแต่ก็สมควรจะหลงเนาะและเพ้อหาเนาะก็น้องเมาส์น่ารักสักขนาดเนี้ย <laughs> เมาส์พูดอะไรไม่ออกกับเรื่องราวของหัวหน้าห้องของเขา ทานค่ะทานค่ะแม่พูดไม่เยอะใช่ไหมคะเสียงหวานที่เอ่ยพร้อมยิ้มหวานครับไม่เยอะครับแต่น้องชายเราดำไปแล้ว <laughs> เสียงฮนูเอ่ยแซวแม่ตัวเองก่อนจะหัวเราะออกมาก่อนจะพากันนั่งทานข้าวต่อเรื่อยๆ ขอคำอธิบายแรกทั้งหมดคืนนี้เคลียร์นะคุณหัวหน้าห้อง แล้วปืนจะต้องทำยังไงล่ะในเมื่อเรื่องราวที่แม่ของตัวเองเล่าให้คนตัวเล็กฟังมันคือเรื่องจริงทั้งหมดเขามองเมาส์มาตั้งแต่เข้ามาเรียนที่นี่ครั้งแรกเขาทำทุกอย่างที่จะได้เป็นคนเด่นคนดังของห้องเพื่อให้เมาส์สนใจสิ่งนั้นก็คือการเป็นหัวหน้าห้อง เพราะหัวหน้าห้องสามารถคุยกับเพื่อนๆในห้องทุกคนได้อย่างไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรและเขาก็ชอบที่จะถ่ายรูปของคนตัวขาวไว้ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน ซึ่งบอกได้เลยว่าเขามีรูปของเมาส์มากกว่ารูปของตัวเองเสียอีก เพราะเขาแอบชอบเมาส์มาตั้งแต่แรกเห็น เรื่องราวมากมายถูกเล่าผ่านปืนพร้อมกิจกรรมอย่างว่า จบจนเวลาผ่านไปร่างสองร่างที่นอนกอดเกยกันอยู่ ยังคงลูบไล้กันไปมา ยิ่งหัวใจตรงกันยิ่งไม่ต้องมีอะไรมาขวางกั้นอีกแล้ว ชอบเราตั้งแต่แรกทำไมไม่พูดล่ะ เมาส์ได้เอ่ยขึ้น เมื่อถูกคนที่สวมกอดอยู่กดจูบเบาๆที่ขมับ ก็คนมันไม่กล้า กลัวไม่ชอบเรา ปืนได้เอ่ยขึ้น ก่อนจะกระชับอ้อมกอดไว้แน่น แล้วเป็นยังไงล่ะต้องรอผ่านมาตั้งหลายปีก่อนหรือยังไง นี่หากเราไม่มาบ้านไม่เจอคุณแม่เราคงไม่รู้ว่าปืนคิดยังไงกับเรา เมาส์ได้เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงน้อยใจเล็กน้อย ปืนที่ได้ยินแบบนั้นก็เชยคางลงให้หันเข้าหาตัวเอง ก่อนจะกดจูบที่ริมฝีปากเบาๆหนึ่งที ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนี่ เราขอโทษนะ ยกโทษให้เราด้วยนะ น้ำเสียงน่ารักอ้อนๆของปืน ทำเอาเมาส์หัวเราะออกมาทันที <laughs> ปืนรู้ตัวปะว่าปืนน่ารักอ่ะจะอ้อนกันแบบนี้เลยใช่ปะ เราจะอ้อนแบบนี้ คงไม่เป็นไรใช่ไหม ปืนได้เอ่ยขึ้น เพราะเขาคงจะไม่ปิดบังหัวใจอีกแล้ว นับจากนี้เขาคงจะเปิดเผยใจสักทีว่าเขารักคนตัวเล็กในอ้อมกอดมากแค่ไหน นับตั้งแต่วันนั้น มันคือช่วงของคนรักกันจริง ไม่ว่าเมาส์จะทำอะไรหรือไปไหน เขาจะมีหัวหน้าห้องคอยเดินตามเป็นเงาตามตัวตลอด จนเพื่อนๆในห้องเอ่ยแซว เฮ้ยนี่คุณหัวหน้าห้องครับจะสองมาตรฐานไปไหนเนี่ยที่พวกเราให้ไปส่งรายงานเองที่กับไอ้หนูขาวรอเก็บไปส่งให้เงี้ย ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนครับ เสียงเมื่อวอนเอ่ยแซวกันกลายเป็นเรื่องปกติไปซะแล้ว โอเค จะหาว่าหัวหน้าห้องลำเอียง งั้นเดี๋ยวรวบรวมไปส่งให้แล้วกันนะ แต่ว่ามีข้อแม้อยู่ ว่าคนละ100จ่ายมันเลย ปืนได้เอ่ยขึ้นพร้อมหัวเราะออกมาเบาๆ เมาส์เงยหน้ามองปืนด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย สำหรับหนูขาวฟรีครับ ปืนได้เอ่ยขึ้นก่อนจะก้มลงกระซิบที่ข้างหูเบาๆแต่ขอเป็นอย่างอื่นแทนนะ เพียงแค่นี้ทั้งสองก็รู้กันแล้ว ทำเอาทั้งห้องโวยวายกันใหญ่แต่ก็ไม่จริงจังอะไรเพราะโรงเรียนนี้คู่รักชายรักชายเยอะแยะมากมาย วันนี้ปืนขออนุญาตคุณแม่ของเมาส์เพื่อขอไปรับไปส่งเมาส์ที่บ้านเอง ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายพ่อแม่สมัยใหม่ไม่มีอะไรที่จะปิดกั้นโลกใบใหม่ การเท่าเทียมกันคือสิ่งที่สังคมปัจจุบันต้องยอมรับวันนี้พี่ธนูแข่งรอบชิงชนะเลิศเราไปเชียร์กันนะปืนให้เอ่ยชวนเมาส์ ที่กำลังนั่งทานไอศครีมอยู่ใต้ต้นไม้ช่วงพัก กี่โมงล่ะ เมาส์ได้เอ่ยขึ้น ก่อนจะใช้ลิ้นเล็กเลียที่ไอศครีมคนอันแสนหวานนั่น ปืนที่มองตามอย่างรู้สึกอยากให้ไอศครีมนั่นเป็นอะไรบางอย่างหนูขาวคืนนี้ทำแบบนี้ได้ปะ เสียงเอ่ยกระซิบเบาๆข้างหู มันทำให้เมาส์หน้าแดงไปหมดแล้วตอนนี้ไอ้บ้าจริงเลยพูดอะไรเนี่ย เมาส์ได้เอ่ยขึ้นก่อนจะค่อยๆอ้าปากครอบเข้าที่ไอศครีมแล้วลูดออกมาอย่างแสนยั่วยวน ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแสนยั่ว เอาแบบนี้ด้วยปะ ประโยคเด็ดนี้ ทำเอาปืนแทบจะยั้งใจไม่อยู่จริงๆก่อนจะมองซ้ายมองขวาและคว้ามือข้อมือเล็กของเมาส์ออกไปทันที พับ อ่ะปืนจะพาเขาไปไหนอะ เสียงหวานที่เอ่ยขึ้น แต่ก็ไม่มีคำตอบของคนตัวสูง ก่อนจะพามาที่ห้องน้ำหลังโรงเรียนปึ้ง แกะปืน เสียงหวานนี่เอ่ยขึ้น พอรู้ดีว่าห้องน้ำหลังโรงเรียนไม่ค่อยมีคน และก็เป็นอะไรที่รู้กันดีว่ามาที่นี่มีไม่กี่อย่างที่นักเรียนที่นี่จะทำกัน เราไม่เอากันที่นี่หรอกนะ แค่กินไอศครีมแบบนี้เหรอนะที่รัก เสียงครางเบาๆเอ่ยออกมาพร้อมปลดเข็มขัดออก และลูดซิปกางเกงนักเรียนก็จะนั่งลงบนฝาชักโครกเมาส์ที่กรอกตาลังเลเพราะกลัวที่จะมีคนเห็น แต่เรากลัวว่าจะมีคนมาเห็นหรือได้ยินอะเมาส์ได้เอ่ยขึ้นไม่มีหรอกนะ รีบๆทำเถอะ นี่ก็อยากจะแย่อยู่แล้ว น้ำเสียงและสีหน้าอ้อนวอนของปืน เมาส์ค่อยๆคุกเข่าลงก่อนจะปลายตามองไปยังคนที่นั่งพร้อมยกยิ้มมุมปากออกมา เสียงครางกำลังเริ่มขึ้นเมื่อริมฝีปากเล็กกำลังครอบเข้าที่แกนกลางที่กำลังชูชันนั่น ลิ้นเล็กเลียตั้งแต่โคนจนถึงปลาย เสียงดังเล็กน้อยที่หลุดลอดออกมาเมาส์เองก็พยายามทำเสียงให้เบาที่สุด เพราะกลัวคนจะได้ยิน แต่ทว่า เร็วๆหน่อยสิกูเสียวเสียงเหล่านี้มันไม่ได้มาจากห้องของปืนและเมาส์เลย เสียงนี้กระทบกันขนาดนี้ มันถึงขั้นไหนกันแล้วนะ เมาส์กับปืนประสานสายตากันสักพักก่อนจะยกยิ้มมุมปากออกมา จัดการเลยที่รัก เสียงแผ่วเบาของปืนเอ่ยขึ้นพร้อมยกฝ่ามือลูบไล้ไปยังใบหน้าหวานของคนที่คุกเข่าอยู่ ก่อนจะบรรเลงเพลงรักด้วยริมฝีปากเล็กนั่นจวบจวนถึงจุดที่เรียกว่าปลายทางเราสัญญาว่าจะไม่กินไอศครีมต่อหน้าปืนอีกแล้ว เมาส์ได้เอ่ยขึ้น หลังบ้วนปากเสร็จเรียบร้อย และเดินออกไปปืนที่ใส่เข็มขัดเรียบร้อย ก็ยกยิ้มออกมาเบาๆ ก่อนจะมองไปยังห้องริมสุดที่ยังส่งเสียงหอบเล็กน้อย ก่อนจะเดินยิ้มออกไป พอตกเย็น ปืนและเมาส์ก็มาถึงจุดประกวดร้องเพลงระดับอุดมศึกษา เพื่อมาเชียร์พี่ชาย เขาทั้งสองพากันเดินหน้ามาหน้าเวที ปืนกอดคอเมาส์ไว้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของสุดๆ ตอนนี้ความน่ารักของเมาส์เขาเองก็นึกกลัวว่าจะมีคนมาสนใจ สายตาทั้งหญิงและชาย ต่างมองมาทางเดียวกันหมด พี่ธนูกับพี่เทียนจะทะเลาะกันหรือเปล่านะ เมาส์เอ่ยถามขึ้น เมื่อเห็นพี่ชายทั้งสองดูเมินเฉยต่อกัน ก็ไม่รู้สิ แต่พี่เทียนไม่ได้มาทานข้าวที่บ้านหลายวันแล้วอ่ะ ปืนได้เอ่ยขึ้น ซึ่งมันก็ผิดวิสัยจริงๆ เพราะเทียนและธนูจะสนิทกันมาก กินนอนด้วยกันด้วยเสมอๆ เหรอ เมาส์ได้เอ่ยออกมาเบาๆ ปืนก้มลงมองคนตัวเล็กก่อนจะยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย หนูขาว รักนะ อยู่ๆปืนก็ตัดบทอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยออกมา จนคนตัวเล็กที่รู้สึกเขินอายเงยหน้ามองไปยังคนข้างๆ อะไรอีกเนี่ย เราก็รักหัวหน้าห้องครับ เมาส์ได้เอ่ยขึ้น พร้อมรอยยิ้มที่มันแสนจะมีความสุข บางครั้งการได้พูดบ้างอาจจะดีกว่าการเก็บเงียบอยู่ลำพัง เพราะบางครั้งเขาและเราอาจจะคิดเหมือนกันก็ได้ จบบริบูรณ์สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราก่อนใคร ก็กดไปเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio